โอ้โหวิ่งอย่างกระเตาเลยพี่ เฮ้ยทำไมมันช้าจังวะ
อยากไปยืม skin ไอ้ตัวนั้นนะที่มัน
พี่โตพี่โตพี่โตเดี๋ยวนี้มีโปรใหม่มาแล้วนะพี่เนาะ
ตัวอะไร
โปรยิงก็โปรยิงกระสุนไม่จำกัดอะพี่ยิงแล้วแบบล็อกหัวยิงแบบรัวๆเนี่ย
อืม
จนกว่าจะเปลี่ยนเป็นอาวุธแบบประชิดอะแล้วมันจะไม่ยิงให้เลย เกรียน แง่ งั้นงั้นงั้น เฮ้ยใครยังไม่กดไลค์อะกดไลค์เลย
ตัวที่อะไรกูกดก่อนเพื่อน
รถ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 
เฮ้ยเฮ้ยมีคนมามีคนมาลูก เฮ้ยด้านหน้ามีคนนะมีคนด้านคนด้านคนตายแตก วัดแตก
ขี่ไปข้างล่างนะขี่ไปข้างล่างนะขี่ไปข้างล่างนะขี่ไปข้างล่างเลย
พันยา
เอาไป
โอ้
พันยา เอ้า
ยังก็หมดอะค่ะ
โอ้ยาวบัดอีกูแตกวงตอนแตกวงแล้ว ไม่น่ารอดว่ะไม่รอดวะ
ไม่ทำอะไรทั้งสิ้นอะ
เฮ้ย
ไม่ได้ลงรถถูตอนนี้
ไม่มันต้องเปิดใน skill เอหรอกไงเดี๋ยวมีขับรถเดี๋ยวคนก็รู้ดีว่าขับรถอยู่ สมองสมอง
โอ้แต่ถ้ามัน
วิดีโอ
แล้ว จบแล้ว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  ว่าลบแน่นอนตอนเนี้ย
เฮ้ยคน
อย่าเปิดอย่าเปิดเราเราเราตายวงดีกว่า
ไม่นำก้นมันไปดีกว่า เสร็จแล้วนำก้น
ออกไปทางขวาก็แล้วทางขวาก็เจอ ซ้ายก็เจอ นานมาแล้ว เอาเลยก็เอาอยู่ดีแหละ ไอ้ไอ้ไอ้
เฮ้ย
นั่นนั่น ไปรีบเฮ้ยเฮ้ยรีบรีบยิงให้หมดดิโปรีบรีบยิงให้หมดดิจะได้บวกแต้มแต้มจะได้บวกยิงให้หมดเลย เอาเลยอีกอีกพี่พี่พี่ยิงยิงยิง พี่หลังหลังหลัง ระเบิดเอง
เอ้า
นี่นี่นี่ทางงานให้ปีหนึ่งวันเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยเฮ้ยได้ก็ ไอ้โง่ไอ้ควายไอ้ควาย ลบลบน้อยอ่ะลบน้อยอ่ะลบน้อยเกินป้าบางทีอ่ะอืม อืม อืมอืมอร่อย